เบน คืออะไร
ทะลึ่งอีกแล้ว
แล้วเรื่องอะไรอ่ะนี่ดู เนี่ยชอบหาทะลึ่ง อุ้ยเบนเจ็บ
ยุง ยุงจริง
อ่ะดูทะลึ่งตรงไหนอ่ะดูดิ เดี๋ยวลองบอกดิเรียวเรื่องไหนดู
ทะลึ่ง
เรื่องไหนอ่ะ
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
ก็คือดาบไงชักออกมาจากฝัก
ไม่เห็น
กี่โมงแล้วมันถึงง่วงเร็วจังวะ
นอนเลยไหมไม่ต้องอาบน้ำ
ทำไมมันถึงง่วงเร็ววะ
ไม่รู้ นอนเลยไหมไม่ต้องอาบน้ำ มาดิว บอกให้พี่เขาเอาโทรศัพท์มาให้หน่อยดี
ไม่รู้ ดูในแชทดิว่า
เอา ขยับเอาขยับเอา
เนี่ยดูในแชทดิว่าเขาว่าอะไรกันบ้าง จะได้นำไปปรับปรุง ขยับเข้ามาได้ไหม คุณแม่
คุณแม่
เมื่อไหร่จะเข้ามาแชทรออยู่ หาบ้านคืออะไร
คุณแม่ดิ
คุณแม่
คุณแม่ คุณแม่
อ้าว แม่ผมไปซะแล้วเฮ้ยแม่ผม ออกไปซะแล้ว
อันนี้
เฮ้ยยายเบ้นขำอะไรเบ้นเดี๋ยวก่อน
พี่ลิว เบื่อมากโทรตลอด สวัสดีแม่เลยนะ ยายเล่นไหม
เล่นไหมล่ะคิดว่าเล่นไหม
เล่นดิ
แม่เราฝากเสื้อให้แกด้วยจิ
จริงเหรอเสื้ออะไร
ขับทาน
ฮะ
ขับทาน
ขับอะไร
ขับทาน
คืออะไร
ขับทาน
คืออะไร
มาแล้วแม่ฉัน
เย้สวัสดีแม่ด้วย แม่ดูเราอยู่ไหม
ถูกไหม
เนี่ยมาเร็วหน้าคล้ายๆอันเนี้ย <laughs> จะมีใครรู้ไหม ว่าวิกละครเวทีเบนจดบทเข้าไปที่มือแล้วก็จดเนื้อเพลงเข้าไปที่มือ <laughs> ตลกว่ะ โบแก้ว มีอะไรอีกปะ นี่ครบยัง
เบนอย่าลืมเตือนนะ ถ้าพวกพี่เขาโทรศัพท์มาให้เดี๋ยวให้เตือนให้ริวถามเรื่องเสื้อที่แม่ฝากมา
เดี๋ยวดูดิ
ขอพรให้เบนด้วย แม่เราไปขอพรให้เบนด้วย
โอ้ยจริงเหรอ
แต่ว่าคงไม่ถึงนะเบนเป็นคริส
มาเร็วอุ้ยขอโทษตบต่อหน้าแม่ มาเร็วดูดิ ครบยัง มีอะไรไหม
แม่บอกว่าให้ไป Impact ไปเมืองไป Thunder ด้วยกันกับจิ
ทันเดอร์
ริวบอกว่าไม่ ริวจะได้ winner
โอเค
แม่บอกว่าจะได้กอดแก้วแล้ว
คิดถึงแม่เลยดิ ซึ้งไปอีก โอ้
ไหวป่ะ
ไม่ไหว มาเร็ว อันนี้คือตัวอะไรวะนี่ เมโซแฟต ฟิลคาง
ไอ้เบนซ์
โบ
อยากกินเอาอยากกินมากเลยมีไข่ดาว
เมโซแฟตฟิลคาง โบกาม เมโซหน้าใส มีอะไรอีก
โอ้เบนซ์อย่างนี้ไม่ต้องเขียนหรอกพูดออกปากเลยพูดไปเลยเขียนทำไม
ไม่นี่ไม่ได้ว่ามาเร็วจะร้อนตัวทำไมเนี่ยคืออยากทำบ้างไง
ไม่ใจนะได้เลยเดี๋ยวพาไปทำ
แบบน้ำไหม นี่รอพี่เขาเอาโทรศัพท์มาให้ ไปกดปุ่มฉุกเฉินได้ไหม
ไปดิ มีอะไรเหรอผมอยากให้โทรศัพท์คืน
ขอโทรศัพท์ คือถ้าไม่มีพรุ่งนี้ฉุกเฉินแน่ กูกองฟาดเละแน่
อ้าวแม่ฉันหายอีกแล้ว โอ้ยไม่เห็นหรอก
เอ้ยไหนลองเปิดห้องเบนนี่
คุยกับแม่อยู่เนี่ยแม่มามีเนี่ย
อ๋อเอ้ยไหนดูดิ โน มีเหรอ
อุ้ยแมว
เฮ้ย อุ้ย
เราต้องไม่ลืมไม่ลืมอยู่แล้วมี ครับ
กางเกงมันชอบเอียง
อะไร
กางเกง
เน้นนี่ให้ดูนี่
เฮ้ย เดี๋ยวเอาใหม่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุยกับแม่ก่อน
เอาละ เฮ้ยเราก็ไม่รู้มาตลอดเลยนะว่าพี่คนนี้คือรูปอะไรเราไม่เคยซูมดูรูปใครเลย
เราดูหมดอะแฟนคลับอะ เราต้องดูให้เห็นทุกคนว่าเขาหน้าตาเป็นไงครับ
เราซูมเท่าไหร่เราก็มองไม่เห็นเลยเว้ย แต่คนเนี้ยมัน
ดูแลตัวเองด้วย
พรุ่งนี้ก็ตื่นเช้ามาวิ่งมาวอร์มเสียงกันดีกว่า
วันนี้เราทำทุกวันอยู่แล้ว
แต่ต้องนอน ดีๆ เวลาอยู่บ้านเรียกแม่ว่ามีเลยปะ ไม่เรียกแม่ว่าเจ
เหรอ
แต่ว่าถ้าออกงานออกงานไม่ค่อยเรียกเจ แต่ถ้าอยู่บ้านจะเรียกเจ
ไม่เป็นไรครับมีหลายรุ่นก็ไม่เป็นไรผม รักทุกรุ่นแหละ
เบี่ยงซ้าย มาเร็วเป็นประเด็นเลย
เบี่ยงซ้าย เบี่ยงซ้าย
เปลี่ยนคำด้วยนะ
ฉลับ ใช้คำว่าฉลับเอาก็ได้
แม่เป็นมาที่ห้อง ดูหน่อย
คุยกับแม่อยู่
อ๋อโอเค แล้วทุกคนของเบนมาใช้ห้องนี้หมดเลย คุยเร็วคุยให้เร็วคุยกับแม่ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเบนรอ ฝากบอกพี่ๆเขาให้หน่อยดีว่าถ้าแม่พูดอะไรฝาก อ่านไว้ให้ทีเพราะว่ายังไม่ได้โทรศัพท์เลย เอาไปนานจัง ถ้าจบอันนี้ไปแล้วพวกพี่เขาก็จะไม่ได้ดูเราแล้วอะดิ
อ้าวจะอ่านไหมอ่ะมา คนไหนแม่
คุยกับแม่เว้ยแม่พูดน่าสงสารน่ะ บอกแม่พิมพ์มาเลยเบนอ่านอยู่
นี่เหรอ คุยกับแม่หน่อยนะใช่ ปะ
อืม
พิมรดาเหรอ
ใช่ เออ แม่เป็นไรป้าวะทำไมแม่พูดแปลกๆ
อ้าวมาแล้ว อ้าวว่าไงเอาคุยไป
ทำเต็มที่นะลูกอ๋อ
อ๋อแม่หายอีกแล้ว คุณแม่ครับ
โอ้ทั้งริวทั้งจีอยู่ห้องนี้หมดเลย
แม่ริวแม่จิอยู่นี่หมดเลย หรือว่า บ้านคู่อะ
แล้วแม่จะรู้สึก เป็นลูกมาริวอะ เอ้ยแล้วเราเข้าห้องเราได้ไหม
นี่ไง ทำไมต้องคิดมาก บอกไปดิพอเบนคิดว่า <laughs> แม่ถามว่าทำไมต้องคิดมากทำไมไม่ตอบแม่ไปตอบสิ ชอบให้แม่คิดไปเองเหรอเบน
เดี๋ยวถ้าเราเข้าห้องเราเนี่ยเราจะ
ไม่ได้ไม่ได้พิมพ์ไปเลย ต่อด้วยคำว่าแม่พิมพ์เขาจะได้รู้ว่าเบนพิมพ์ แม่ชื่อเล่นชื่ออะไรล่ะก็ต่ออย่างนั้นอ่ะ อ้าวแม่ฉัน <laughs> ให้ลูกให้แม่ลูกเขาคุยกันนี้
เดี๋ยวให้
มีให้มันคุยไปก่อน
ไม่แม่เมียโอเคแล้ว
ใครป่วนวะยังไม่เห็นเลย
มี
เห็นไหมบอกแล้วน้องยังงงเนี่ยน้องเราเนี่ย
เห็นแล้ว
มีความสุขกับงานที่รัก ครับแม่พิมพ์ก็พูดไปสิแม่ชื่อเล่นชื่ออะไรไม่งั้นคนอื่นเขางง
เอามาริวคุยไปเลยก็ได้จะได้ไม่เอาบอกนี่ริวเองเขียนไปเลย เดี๋ยวเบนรอแม่มาค่อยคุยกับแม่กันเลย
โอ้โหยุง
ไปเคาะประตูก่อน
พี่
Catching teardrops in my head, only silence and sitting and extending and extending. Machine. Do you have to when you feel love? Like a man of clay, made of clay, like a man of clay. Go on, just go on and try to tell. I look my rising home, sky like a skyscraper, like a skyscraper.
อะไรเหรองงครับผม
แม่บอกว่าไง อ๋อเฟิร์นคือน้องใช่ไหม
อืม
น้องสาว
ใครคือไอ้ดีวะ เขาบอกว่าแชทป่วน แสดงว่ามันสนใจเรานี่หว่าเข้ามาแชทเราเนี่ย
ไม่เขาว่าแม่เบน โอ้โห อ้าวคอมเมนต์อยู่ไหนวะอ๋อ Sky the craver I'm watching, catching teardrops in my hand. Only silent and listening, like we never had a chance. Do you have to make me feel like there's nothing left of me? I can take everything I